วัดพระธรรมกายจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาออนไลน์ผ่านระบบซูมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจต้านภัยโควิด สิบเก้า วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูม วัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันคุ้มครองโลกและพิธีถวายกองบุญยารักษาโรคติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บุญนิวส์ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชมบุญนิวส์ผ่านทางช่อง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือผ่านทาง Facebook Fanpage บุญนิวส์ทีวีค่ะ แล้วในวันนี้เราก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญของศูนย์ต่างๆ รวมทั้งข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนามาให้ทุกท่านได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันเหมือนเช่นเคยค่ะโดยในวันนี้วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาออนไลน์ผ่านระบบซูม เพื่อสร้างขวัญกำลังใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายร่วมกับคณะสงฆ์ทั่วโลกและพุทธศาสนิกชน ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และนั่งสมาธิออนไลน์ผ่านระบบซูม เพื่ออธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้ทั่วโลกร่มเย็นสงบสุข ด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อน้อมนำบุญกุศลนี้ก่อเกิดเป็นกระแสแห่งความบริสุทธิ์และความเป็นสิริมงคล แผ่ขยายออกไปให้ประชาชนทั่วโลกรอดพ้นและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังทวีความรุนแรงอย่างน่าเป็นห่วง เพราะชาวพุทธไม่สามารถพบปะหรือรวมกันทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้ ซึ่งการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ออนไลน์ผ่านระบบซูมในครั้งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นบุญใหญ่คุ้มครองป้องกันภัยตามพุทธวิธี และเป็นกำลังใจให้สาธุชนผ่านพ้นปัญหาโรคร้ายในครั้งนี้ โดยในช่วงพิธีเจริญพระพุทธมนต์ บรรยากาศเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และสงบค่ะ
ทั้งสิ้น นอกจากการสวดมนต์เจริญภาวนานะครับเพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการที่จะต้านภัยโควิดแล้วการดูแลสุขภาพก็ยังเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้สิ่งอื่นนะครับเพราะว่าสังขารของเรามีเอาไว้เพื่อใช้สร้างบารมีครับ แต่ละองค์แต่ละรูปตอนนี้ต้องระวังดูแลป้องกันตัวเองให้ดียังไงหน้ากากอนามัยนะครับยังเป็นอาภรณ์ติดตัวเราอยู่เสมอ นะครับอย่าให้ขาดเลยนะครับ อย่างน้อยพกไว้ใส่กระเป๋า รูปละสองชิ้นนะครับเพราะบางทีเราถอดตอนฉันเพลบ้างอะไรบ้างหายนะครับจะได้ไม่ต้องไปหาพกไว้ในย่ามเป็นอะไหล่อีกสักชิ้นหนึ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาหายไปนะครับหรือบางทีใส่นานไปโอ้รู้สึกว่ามีกลิ่นไม่ค่อยดีแล้วเปลี่ยนอันใหม่ขึ้นมาใส่ได้วันละสักสองชิ้นอันนี้ปลอดภัยดีที่สุดครับ อยากจะใช้เวลานี้ในการกราบขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณทุกๆรูปเลยที่ให้เกียรติสละเวลานะครับมาเป็นกำลังอกกำลังใจมาสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาแผ่เมตตาร่วมกับพวกเราชาววัดพระธรรมกายนะครับคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายคณะศิษยานุศิษย์ศรัทธาสาธุชนของวัดพระธรรมกายเป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจนะครับญาติโยมเองก็ได้กำลังอกกำลังใจกลับไปนี่ยังไม่นับบุญมหาศาลที่เราได้เจริญพุทธมนต์กันมาตลอดเจ็ดวันด้วยนะครับ กระผมก็ขอเป็นตัวแทนของวัดพระธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์กราบขอบพระคุณเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกๆรูปจากใจจริงๆเลยนะครับว่าตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาซึ้งน้ำใจของพระเดชพระคุณทุกรูปที่มาจากทั่วโลกแล้วก็มาเจริญพระพุทธมนต์ร่วมกันทุกๆคืนเลยนะครับ
ด้านวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ
ตติยัมปิมะยังภันเต
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
วิสุงวิสุงรักขะณัตถายะมิ
ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย จัดงานภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งภายในพิธีมีผู้แทนพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรนำกล่าวคำถวายข้าวสารนำกล่าวคำถวายยารักษาโรคและนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนได้น้อมนำผ้าไตรและไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติที่เปี่ยมไปด้วยบุญกุศลจากการสร้างมหาทานบารมีในวันนี้ ทั้งนี้เนื่องจากผู้คนทั่วโลกยังมีข้อจำกัดเรื่องการเดินทางในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นการเข้ากิจกรรมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นอกจากจะสามารถเชื่อมผู้คนทั่วโลกด้วยระบบการสื่อสารแบบสองทาง ยังเป็นการสั่งสมบุญออนไลน์ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกด้วย โดยพุทธศาสนิกชนทั่วโลกสามารถร่วมอนุโมทนา และร่วมสั่งสมบุญในพิธีถวายภัตตาหารผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom ได้ทุกวัน ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
พระนะครับ ซึ่งถ่ายทอดจากศูนย์กลางพิธี
คุณผู้ชมคะสำหรับ World News ในวันนี้เราได้รวบรวมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศมาทุกท่านได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันเหมือนเช่นเคยค่ะ โดยในวันนี้เรามาเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันคุ้มครองโลก และพิธีถวายกองบุญยารักษาโรคค่ะ โดยภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชน ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพัสดาศูนย์ดารา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นตัวแทนประธานนำกล่าวได้น้อมนำถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ สำหรับพิธีกรรมภาคบ่ายเป็นพิธีมุทิตาสักการะหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเจ็ด ปี ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคณะสงฆ์ได้น้อมนำผ่านธูปเทียนแพและผ่านพุ่มสักการะวางหน้ารูปเหมือนของหลวงพ่อธรรมชโย ส่วนสาธุชนได้วางผ่านพุ่มดอกไม้ตามลำดับ ในการนี้ทุกท่านได้ร่วมกันรับชมประวัติการสร้างบารมีของหลวงพ่อธรรมชโย และรับฟังบทเพลงก้าวตามตะวัน นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรคำปาน กัลยาณมิตรอรไทยโจกเบ่งบุญเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งได้น้อมนำยารักษาโรคถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันถวายยารักษาโรคและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระอาจารย์นักปราชญ์อาภานันโทท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวพระธรรมเทศนาเรื่องกุหกะชาดก ชาดกว่าด้วยพูดดีได้เงินได้ทอง มาเล่าให้สาธุชนได้รับฟังกัน ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมใจกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ อย่างความปลาบปลื้มใจให้สาธุชนทุกท่าน ทั้งที่ร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูม และที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดเป็นอย่างยิ่งค่ะ ด้านวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีถวายคิลานเภสัชค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสก่อนที่พระอาจารย์คำสายอินทปัญญาจะได้แสดงธรรมอันทรงคุณค่าจากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรยุพินกัลยาณมิตรดิเรกธรรมปรีชากัลยาณมิตรดารากัลยาณมิตรประกิตสุภพิโรธเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนภาคบ่ายทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีถวายคิลานเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรกฤษกัลยาณมิตรวาสินีอายุสุขเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานได้น้อมถวายคิลานเภสัชแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้พระครูภาวนาสุธรรมวิเทศได้แสดงธรรมะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีทั้งนี้กิจกรรมทั้งหมดได้มีสาธุชนรับชมและร่วมพิธีกรรมผ่านทางออนไลน์จำนวนหลายท่านค่ะ คุณผู้ชมคะ ประเด็นข่าวบุญในวันนี้ บุญนิวส์มีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ซึ่งวัดแห่งนี้ได้จัดกิจกรรมงานบุญทางพระพุทธศาสนามาอย่างตลอดต่อเนื่อง โดยจัดให้มีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุถวายเป็นพุทธบูชา เพื่ออัญเชิญประดิษฐานณวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์นอกจากนี้ยังมีประเด็นทหารชาวอเมริกันให้ความสนใจ หันมาศึกษาและรวมตัวกันนั่งสมาธิณวัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ติดตามรายละเอียดได้จากคุณรณกรเอี่ยมกำชัย ในประเด็นข่าวบุญค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ประเด็นข่าวบุญกับผมรณกรเอี่ยมกำชัยเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับประเด็นข่าวบุญในวันนี้เรามีเรื่องราวของวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเอฟเฟอร์เดนประเทศเนเธอร์แลนด์มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยโดยประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นประเทศแถบยุโรปนะครับที่แม้ว่าในปัจจุบันนี้จะได้รับการยกย่องนะครับในเรื่องของวงการการศึกษาที่มีความล้ำสมัยระดับโลกทีเดียวในวันนี้เราได้เห็นความปรารถนาส่วนหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเติมเต็มทางด้านจิตใจครับที่จะทำให้พบกับความสงบสุขภายในได้อย่างสมบูรณ์และด้วยความที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นประเทศที่ผู้คนเนี่ยรักระเบียบวินัยครับและมีพื้นฐานจิตใจของความรักความสงบเวลาที่เราเดินทางไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติอันสวยงาม ได้เห็นจิตใจที่ดีนะครับของผู้คนในที่นั่น ดังนั้นในการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเรื่องราวของความสงบ ร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขนะครับ จึงทำให้ชาวเมืองนั้นค่อนข้างชื่นชอบกับธรรมะหรือว่าสมาธิมากเลยทีเดียวครับ จากจุดเริ่มต้นในกิจกรรมเล็กๆนะครับที่เริ่มที่เมืองโบลเดอร์กาเวนนะครับประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ มีคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายประเทศไทยนะครับได้เชิญชวนหมู่กัลยาณมิตร สาธุชน แล้วก็ชาวพื้นเมืองก็คือชาวเนเธอร์แลนด์นะครับรวมไปถึงประเทศเบลเยียมด้วยมาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน โดยสถานที่เริ่มต้นนะครับในยุคนั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะอยู่เป็นบ้านนะครับอยู่รอบๆเมือง แต่ด้วยความที่เป็นระเบียบงดงาม แล้วก็นำมาสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมตามธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ผู้คนในแถบถิ่นนั้นนะครับได้สัมผัสและเข้าถึงกับความสงบสุขภายในและปฏิบัติธรรมร่วมกัน จึงเกิดนะครับจากการเข้าถึงความสงบสุขภายในใจ เข้าถึงสันติสุขภายในดวงใจนำมาสู่สันติภาพภายนอก แล้วก็ปรารถนานะครับอยากจะให้ชาวเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้มีความสงบสุขทางใจ แล้วก็ได้เข้าถึงความสงบภายในด้วย จึงได้รวมใจกันนะครับในการสถาปนาวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ที่เมืองเอฟเฟอร์เดนในปัจจุบันนี้ครับ แต่เดิมนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมได้มองเข้าไปนะครับก็จะเป็นโบสถ์ของเพื่อนต่างศาสนิกนะครับซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแล้ว ได้สถาปนาให้เป็นวัดพุทธในพระพุทธศาสนานั่นเอง แล้วก็เปิดโอกาสนะครับให้ผู้รักการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งชาวไทยครับแล้วก็ชาวท้องถิ่น ได้พบกับความสงบสุข แล้วก็สันติสุขภายในดวงใจอย่างแท้จริงนั่นเอง และเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาสมบัณฑิต วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ ได้จัดให้มีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุถวายเป็นพุทธบูชา เพื่ออัญเชิญประดิษฐานนะครับ ณ วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ด้วยรูปแบบของการจัดงานผ่านระบบซูมออนไลน์นะครับ รวมไปถึงการถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านทาง Facebook Live ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนะครับ นำโดยคุณองค์อาจธรรมนิธา ได้พร้อมใจกันกราบอาราธนาขอความเมตตาหลวงพ่อทัตตาชีโวเป็นประธานในพิธีครับ พิธีกรรมเริ่มต้นด้วยนะครับ เมื่อท่านประธานสงฆ์คือหลวงพ่อทัตตาชีโวเดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีครับ พระมหาภูลศักดิ์ปุณณสโกเจ้าวาดวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ได้เป็นผู้แทนของผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกที่ผ่านระบบซูมออนไลน์นะครับ ร่วมกิจกรรมกัน โดยการถวายพานธูปเทียนแพสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นครับเป็นการรวมใจรวมบุญกันในการร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เมื่อถึงเวลาอันสมควรนะครับ ท่านประธานสงฆ์คือหลวงพ่อทัตตาชีโว ได้ประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระอบทองคำ ภายในนะครับก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและประดิษฐานเข้าสู่สิริปทุมทิพย์ในที่สุดนั่นเองครับ จากนั้นหลวงพ่อทัตตาชีโวครับก็ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตตามลำดับ โดยในช่วงท้ายครับหลวงพ่อทัตตาชีโวท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตและเป็นกำลังใจให้แก่ยอดนักสร้างบารมีทุกท่านนำมาซึ่งความปลื้มปีติใจนะครับของผู้ร่วมกิจกรรมงานบุญผ่านระบบซูมออนไลน์ในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งครับ สำหรับที่มานะครับของการประกอบกิจกรรมงานบุญในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้ครับสืบเนื่องด้วยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ทำให้ส่วนยอดของอุโบสถวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์นะครับชำรุดร่วงตกลงมาทางคณะสงฆ์ครับรวมไปถึงคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกรวมด้วยผู้มีจิตศรัทธาในครั้งนี้ได้พร้อมใจกันครับในการดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ส่วนยอดของโบสถ์ขึ้นมาใหม่โดยได้รับเกียรติจากชาวท้องถิ่นนะครับที่มีความรู้ในการออกแบบโบสถ์คริสต์หลังเก่าซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานทีเดียวนะครับแล้วก็มีความสนใจศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องวัดในพระพุทธศาสนาด้วย จึงเป็นที่มาของการออกแบบนะครับยอดอุโบสถชิ้นใหม่เป็นรูปประติมากรรมฉัตรเจ็ดชั้นครับมีส่วนยอดเป็นดอกบัวตูมเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีมงคลนามนะครับว่าอัครสุวรรณฉัตรสวรรค์ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและเป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งการสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเนเธอร์แลนด์ครับให้ทั้งชาวไทยและชาวเนเธอร์แลนด์รวมถึงผู้ที่รักสันติภาพนะครับได้รู้จักกับสันติสุขภายในดวงใจขยายสู่สันติภาพโลกได้ในที่สุดนั่นเองครับ การประกอบพิธียกประติมากรรมฉัตรเจ็ดชั้นนะครับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุมีมงคลนามว่าอัครสุวรรณฉัตรสวรรค์นั้นจะมีการประดิษฐานขึ้นส่วนยอดของอุโบสถวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ในการอันเหมาะสมสืบต่อไปนั่นเองครับ สำหรับอุโบสถของวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์นะครับเดิมชื่อว่าซินส์วิกเตอร์นะครับและกัสเลงเคอร์ ซึ่งเป็นโบสถ์ของคริสตนิกายโรมันคาทอลิกประจำตำบลทางตอนเหนือของเมืองเอฟเฟอร์เดนนะครับหรือเมืองเจลเดอร์แลนด์นั่นเอง รูปแบบนะครับก็เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์โรมาโนโกธิกนะครับออกแบบโดยสถาปนิกคาร์ลเวเบอร์ซึ่งอ้างอิงนะครับจากโบสถ์มันสเตอร์เคิร์กนะครับที่อยู่ในเมืองโรเอมอนต์ ซึ่งสร้างขึ้นนะครับในระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ และเปิดอย่างเป็นทางการนะครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นั่นเอง เนื่องจากข้อจำกัดนะครับด้านการบริหารและความจำเป็นจึงทำให้โบสถ์หลังนี้เข้าสู่กลไกการตลาดครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทำให้ในปีต่อมาครับทางคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายในภาคพื้นยุโรปรวมด้วยผู้มีจิตศรัทธาจึงได้ดำเนินการจัดซื้อเพื่อปรับปรุงสถาปนาให้เป็นวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์และได้ประกอบพิธีเปิดวัดอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาครับ ภายหลังจากที่ได้จัดพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุถวายเป็นพุทธบูชานะครับ ในวันนี้บุญนิวส์ได้มีบทสัมภาษณ์ของพระมหาภูนศักดิ์ปุณณสโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ถึงความปลาบปลื้มปิติใจนะครับ ที่ได้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดน จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ไปพร้อมๆกันครับ
ขอเจริญพรผู้มีบุญเหล่ากัลยาณมิตรทั่วโลกทุกท่านนะ ก็วันนี้ เป็นวันที่น่าปลาบปลื้มปิติใจ อีกวันหนึ่ง ที่พวกเราทุกๆคนทุกๆท่านได้มาร่วมงานพิธี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในอบทองคำ นะที่จะ ประดิษฐานนะวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์ วันนี้ก็เป็นวันที่นะหลวงพี่เองในนามตัวแทน วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์คณะสงฆ์ ภาคพื้นทวีปยุโรปนะได้เป็นตัวแทนผู้มีบุญทุกๆท่าน ได้มา ร่วมงานบุญนะเป็นตัวแทนที่มาร่วมงานบุญในวันนี้ นะก็ปลาบปลื้มปิติใจมากๆเลยนะ เมื่อกี้เราได้ร่วมงานกันไป ก็พระอบทองคำนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ระลึกนึกถึงนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ พระอบทองคำนี้เนี่ยที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย นะก็จะเป็นที่ สักการะ นะทั้งมนุษย์และเทวานะอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะนะท่านได้ พูดเอาไว้ในวันนี้ แล้วก็แน่นอนว่าพระอบทองคำนี้เนี่ย นะก็จะประกอบพิธีกรรมนะเมื่อนำอัญเชิญกลับไปประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วเนี่ย นะก็จะมีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือนะพิธีสักการะ นะพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยทุกๆวันพระ นะแล้วก็ในวันอาทิตย์ต้นเดือนนะพิธีบูชาข้าวพระเนี่ยทางวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็มีกิจกรรมงานบุญนะ สักการะพระบรมสารีริกธาตุเป็นประจำอยู่แล้ว และครั้งในและในครั้งนี้เนี่ยนะก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อ แล้วก็ผู้มีบุญ นะโดยเฉพาะกัลยาณมิตร นะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนั่นก็คือกัลยาณมิตรไพศาล นะทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยศิริ ได้เป็น มหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะได้ นำถวายมอบถวายพระอบทองคำนะที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้ วันนี้ก็ น่าปลาบปลื้มปิติใจนะที่วันนี้เห็นผู้มีบุญนะทั้งที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ นะแล้วก็ลูกพระธรรมทั่วยุโรปนะภาคพื้นยุโรปแล้วก็ผู้มีบุญจากทั่วโลกได้มาร่วมงานพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ ซึ่งโบสถ์วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์หลังนี้เนี่ยมีประวัติอันยาวนานเนาะ ซึ่ง วัดหลังนี้โบสถ์หลังนี้เนี่ยก็ สร้างมาแล้วนะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปี นะ วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ถูกเปิด เป็นวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์น่ะเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบ นะปีนี้ก็เข้าปีที่ห้าแล้ว นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน นะเป็นวันงานบุญที่พิเศษสุดๆนะที่เป็นวันงานบุญใหญ่ นะของวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์แล้วก็ภาคพื้นทวีปยุโรป
ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับพระมหาภูลศักดิ์ปุณณสโกนะครับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ครับที่ได้สร้างสันติสุขภายในดวงใจของชาวเนเธอร์แลนด์ครับเรายังคงอยู่กับเรื่องราวของการสร้างสันติสุขภายในดวงใจนะครับซึ่งใช้วิธีการง่ายๆนั่นก็คือการนั่งสมาธิหรือว่า meditation นั่นเอง สมาธิครับเป็นของสากลที่ทุกคนไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาหรือว่าเผ่าพันธุ์ใดก็ตามนะครับสามารถที่จะปฏิบัติได้ โดยเฉพาะการเข้าถึงสันติสุขภายในดวงใจที่แท้จริงนั้นจะนำมาสู่สันติภาพภายนอกนั่นเอง ดังเช่นเรื่องราวของกลุ่มทหารอเมริกันครับที่ตอนนี้ให้ความสนใจครับคุณผู้ชมในการมาศึกษาแล้วก็รวมตัวกันนั่งสมาธิหรือ meditation เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โดยพระบาดิกากิติกิติโกนะครับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับนิมนต์นะครับให้ไปจัดสอนนั่งสมาธิเบื้องต้นให้แก่ทหารชาวอเมริกันครับในหน่วยของ Echo Forward Support Company First Brigade Engineer Battalion นะครับ First Infantry Division Fort Riley ครับของรัฐแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกา โดยได้จัดอบรมจำนวนสองรอบนะครับ รอบแรกนะครับมีผู้สนใจเข้าร่วมจำนวน สามสิบหก นายครับและรอบที่สองจำนวน สิบเก้า นายรวมทั้งสิ้นเลขสวยมากครับคุณผู้ชม ห้าสิบห้า นายด้วยกันครับ โดยเบื้องต้นนะครับพระอาจารย์ก็ได้เมตตาอธิบายเรื่องของบุญเบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จในชีวิตเรื่องของร่างกายกับจิตใจหรือว่า body and mind นะครับที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน การที่จิตใจจะแข็งแรงได้นะครับก็เกิดจากการนั่งสมาธิแล้วก็ได้อธิบายความรู้เกี่ยวกับสมาธิแนะนำวิธีการนั่งสมาธิเบื้องต้น หลังจากนั้นครับทหารทุกท่านก็ได้ปฏิบัติจริงเลยครับโดยการนั่งสมาธิพร้อมกันเป็นเวลา สิบห้า นาทีครับ หลังจากที่นั่งสมาธิเสร็จนะครับพระอาจารย์ได้เมตตาไขข้อข้องใจให้กับทหารทุกนายครับที่ติดขัดหรือว่ามีปัญหาใดที่เกี่ยวกับการเข้าถึงสันติสุขภายในดวงใจหรือว่าสมาธินั่นเอง หลังจากจบกิจกรรมดังกล่าวแล้วนะครับตัวแทนทหารได้กล่าวขอบคุณพระอาจารย์ที่ได้เมตตาไปสอนสมาธิเบื้องต้น ทหารหลายนายนะครับเพิ่งได้ทดลองนั่งสมาธิเป็นครั้งแรกในชีวิตครับก็เกิดความประทับใจตั้งใจที่จะฝึกปฏิบัติสมาธิให้ได้อย่างต่อเนื่องที่บ้านเป็นประจำทุกวันครับจากที่เราได้เห็นในภาพข่าวนะครับคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าทหารทุกนายนั้นได้นั่งสมาธิอย่างง่ายๆเพียงแค่นำใจมากลับตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับหากมีประเด็นข่าวบุญที่น่าสนใจนะครับทางทีมงานจะได้นำหยิบมาเสนอข่าวให้คุณผู้ชมทุกท่านได้นึกถึงบุญพร้อมทั้งอัปเดตข่าวสารงานบุญต่างๆสำหรับวันนี้รณกร เอี่ยมกำชัยและประเด็นข่าวบุญลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกกิจกรรมงานบุญด้วยนะคะ และในช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงรุนแรงอยู่นะคะ ขอเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรและสาธุชนที่มาร่วมกิจกรรมในทุกศูนย์ทั้งในและต่างประเทศ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในทุกช่วงกิจกรรม และขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมบุญนิวส์ผ่านทางช่อง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Fanpage บุญนิวส์ ที วี หรือสามารถส่งภาพข่าวกิจกรรมดีๆมาได้ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ และขอปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า สุตัง ปัญญายะวัฒนัง การฟังเป็นเหตุให้เกิดปัญญา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ